กิจวัตรประจำวันหลังเลิกงานครับผมหดผักซะก่อนครับโอ้ย ไม่แรกครับ กะเช้ามื้อแรกครับผมเปลี่ยนกะ อาทิตย์งานนี้เข้ากะเดี๋ยวอาทิตย์นี้เข้ากะเช้ามื้อแรก ลอยเมื่อยแอแลโอ้เฮ็ดหยังกินแลงเนาะมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
เฮ้ยเมื่อย สวัสดีครับผมสวัสดี FC ม่อนซัง ชาแนล ครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมกลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมอาทิตย์นี้เข้ากะเช้าครับผมพี่น้อง FC ครับ โอ้ยเมื่อยลอยแอแรกครับผมมื้อนี้ก็เป็นแลงวันที่2เดือน6 2025นะครับผมเฮ็ดงานมื้อแรกของเดือนแล้วครับผมพี่น้องแป๊บเดียวครึ่งปีแล้วครับผมฮอดเดือน6แล้วนะครับผมโอ้เดี๋ยวเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนำกันนะครับผมว่าอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตอนนี้เท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เวลา สองทุ่มยี่สิบหก นาทีนะครับผมตามเวลาญี่ปุ่นเนาะ อัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 0.2256 ครับผมนี่ สองทุ่มยี่สิบหก นาทีมื้อนี้วันที่2เดือน6 2025นะครับผมอัตราการแลกเปลี่ยนเงินก็อยู่ประมาณนี้ละบ่ขึ้นบ่ลงหรอกครับผมพี่น้อง FC ครับ ส่วนเมนูหลังเลิกงานมื้อนี้นะครับผมสิเฮ็ดเมนูนี่ผมสิอ่อมหมูใส่ผักกาดขาวนะครับผมผักกาดขาวซื้อมาแต่อาทิตย์ที่แล้วเกินนะ บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC เบิ่งนะ อันนี้นะ180 เยนนะครับผมหัวบักง่ายนะกินไปหลายกินไปเป็นเครื่องเลยนะ เดี๋ยวผมสิไล่ให้ฟังว่าผักกาดขาว180 เยนนะคิดเป็นเงินบ้านเฮาสิเป็นจากบาทนะครับผมกับอัตราการแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้เนาะ180คูณ 0.2256 นะครับผมปั๊บ นี่ครับผมคิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วประมาณ40 บาทครับผมนี่ ผมว่ากลับบ่แพงเด้คัน40 บาทน่ะมันหัวบ่ง่ายเลยเด้ครับผมพี่น้อง FC ครับเบิ่งครับผมกินจะว่าที่แกนในมาแล้วเนี่ยขาวหมดแล้วนะครับผม40 บาทนะครับผมหัวนึง <laughs> มื้อนี้สิออมใส่หมูนะครับผมมื้อน่ะ อ่อมผักกาดขาวใส่หมูนะครับผมพอได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับผม เดี๋ยวอันดับแรกตำเครื่องซะก่อนครับ <laughs> นี่ครับผม ตำตะไคร้พริกแห้งซะก่อน นี่ครับผม เมื่อยลอยแอแลครับผมที่ละบรรยากาศบ้านๆเฮาครับผม มาเบิ่งสูตรอ่อมหมูใส่ผักกาดขาวผมที่คือสูตรของพี่น้อง FC ป่ะนะครับผม อันนี้จะเป็นหอมแดงนะครับผมเนี่ยหอมแดงหอมแขกครับผม เพราะว่า หอมแดงน้อยกินบ่ทันนะครับผมซื้อหอมแขกมากินเอา เรียบร้อยครับผมตะไคร้ใส่ลงไป ปั๊บ ปั๊บ นี่เรียบร้อยครับผม ตำเลย เอาละครับผม ตำแรกเลย <laughs> แล้วซอยผักก้อนครับนะ ป๊อด40 บาทถือว่าถูกอยู่ดีครับผม บ้านของโลเท่าไหร่พุ่นนะบ้านของก็แม่นโลละ20 กว่าบาทแล้วบอกครับผม ผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกนะครับผมผักกาดขาวบ้านของโลละเท่าไหร่ อันนี้นะประมาณเกือบ2 โลนี่ครับผมเนี่ย หัวนึงนะ180 เยน คิดเป็นเงินบ้านเรานะ40 บาทค่าท่าเลขเงินณปัจจุบันนะครับผม นี่พอพูดนะ กินได้หลายรอบแล้วดินะครับผม นี่ครับผมใส่ซี ผมมักเด้ออ่อมหมูใส่ผักกาดขาวนะครับผม มันแซ่บดีไหมผมว่ามันหวานดี มันหวานแล้วมันนัวดีครับ ที่เราครับผมคลิปบ้านๆของเขา เลิกงานมากับมาเฮ็ดโนยูโนกินสิละครับพอได้เก็บภาพบรรยากาศสู้ไอ้พี่น้อง FC เบิ่งนำกันนะครับผมนี่ มีหม่องซื้ออยู่ซื้อกินคือบ้านเฮากับไอ้ใครแล้วนะครับผม เฮ็ดงานมาไม่ก็ได้กินแนวนัวๆถึกปากถึกนั่นในแม่ตี <laughs> ได้กินแต่ข้าวปั้นว่ามีแฮงเฮ็ดงานนี่ครับผม <laughs> มันบ่นัวดินะครับผม แต่ว่าคันผู้กินง่ายๆก็อยู่ก็กินได้อยู่ดอกว่าถึงว่าก็ได้ บางมื้อผมก็ไปซื้อกินอยู่บางมื้อแต่ไปกินดูหลายมันก็เบี้ยเนาะมันก็บ่มีรสชาติบ่มีรสเผ็ดรสหยังคือจั่งมากินบ้านเฮาเนาะ นี่ครับ มาให้งานเมืองนอกนี่จากที่เรากินบ่เป็นนี่บางคนที่เรากินบ่เป็นนี่ กลับไปบ้านนี่เฮ็ดเรากินเป็นได้เปิดร้านอาหารไว้บางคนนะครับผม โอ้คือใส่ผักหลายแท้ หมูคือต้นน้อยๆนะครับ เรียบร้อย ง่ายๆครับผมเฮ็ดแนวกินนะผม เป็นคนมักเฮ็ดแนวกินผม ล้างก่อน นี่โอเค ซอยหมูก่อนบัดนะ หมูก็ซื้อมาตั้งแต่ผู้ใดน่ะ ตั้งแต่ที่ว่าแฟนปั่นจักรยานไปซื้ออยู่เมืองโอกาซากิบ่ได้ครับผมยาเหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะ บ่เฮ็ดบ่ดอกเอาไว้อยู่ครึ่งนึงนะครับ เฮ็ดครึ่งนึงก็พอแล้ว เพราะว่าเฮ็ดกินยามมื้อแลงนี่แล้วก็เฮ็ดกินยามมื้อเช้าซื่อนะครับผมเพราะว่าแนวกินยามมื้อสวยผมนี่ผมเวฟไส้กรอกไปกินเอากะเช้านี่ผมสิกินง่ายๆนิดหน่อย อันนี้เฮ็ดกินแลงกับเฮ็ดกินง่ายซื่อนะครับผม เพราะว่ายามมื้อเช้าผมนั่งกินที่หม้องเฮ็ดงานเลย ใครบ่ทันใส่กระปุกอันเดียวเลยจังซี่นะครับผมง่ายดี ครับผม เดี๋ยวข้างหม้อไปพร้อมเลย นะครับผมง่ายๆ คลิปก็สิเรียวๆจังซี่แหละครับผม พี่น้อง FC ครับนี่ครับผม ข้างหม้อไปนำเลย บ่ได้คั่วได้หยังครับผม แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเฮ็ดบ่คือกันดิเฮ็ดอันอ่อมหมูอ่อมหมีนี่ก็ดีเนาะ แต่ผมบ่ได้คั่วดอกผมใส่หมูสุดท้ายพุ่นละ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว รอหม้อฟดบัดนะครับผมพี่น้อง FC ครับ รอหม้อฟดนะครับผมนี่ ง่ายๆเลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะผมบ่ได้เฮ็ดมันยุ่งยากเด้ผม แต่ว่าแซ่บเด้อสูตรผมเฮ็ดนะ <laughs> เพราะว่าผมบ่แพงเคียงครับผมพี่น้อง FC ครับแต่มาแพงเคียงที่เรากินนะโอ้เลี้ยวโลดบ่แซ่บ นี่ครับผมใบมะกรูดใส่ลงไป นี่สูตรผมใส่ไปจังซี่เลยนะครับผม เคียงปรุงอยู่ไสน้อบัดนี้ เครื่องปรุงก็มีอย่างมากมายครับผม อันดับแรกใส่เกลือลงไปครับ ชิมๆจักหน่อย ให้มันออกปลาแหลมปลาแหลมจักหน่อย ผงนัว น้ำปลาแดกครับผม นี่พอ ดูดอากาศเล็กน้อยกันด้วยครับผมพี่น้อง FC ครับ <laughs> บองสันนี่บ่ได้เด้นะ บองสันนี่ไอ้ กินปลาแดกเข้าในห้องนอนหึ่งหึ่งนี่นะครับผม นะครับผมเครื่องที่เราตำลงไป เครื่องอ่อมเครื่องแกงครับผม ยังไง ง่ายอยู่ถ้าผู้เฮ็ดเป็นนะติ ผู้เฮ็ดบ่เป็นกับบ่เป็นเด็ดนะครับผม นี่เรียบร้อยแล้ว ใส่ผักลงไปเลยครับ เห็นปะ สูตรผมจะบ่คือจังสูตรพี่น้องเฮ็ดเด้ นี่ครับผมหลายโพดผักก็ได้ ปั๊บ <laughs> ใส่ต้นหอมไปพร้อมครับ ใส่ต้นหอมกัน ชิววะ <laughs> แป๊บเดียวเฮ็ดอ่อมนะอ่อมหมูแป๊บเดียวนั่นนะครับผม ผักยุบแล้วก็ได้การแล้วนะ แต่ว่าเฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงนี่ขาดเกลือบ่ได้เกลือเราต้องใส่เกลือพร้อม ครับผม แต่ว่าอ่อมเป็นอ่อมเป็นแกงนี่ทางสกลนี่เพิ่นใส่อันข้าวคั่วนั่นเด้แต่ว่าทางบ้านผมบ่ใส่ดิ ทางบ้านพี่น้อง FC ใส่บ่ครับผม โอ้ แซ่บแล้วครับผม <laughs> ได้การครับ น้ำปลาครับผม น้ำปลานี่ใส่ให้มันหอมซื่อๆครับผมพี่น้อง FC ครับ แต่ว่าความนัวมันอยู่กับเกลืออยู่กับปลาแดกแล้วนะครับผมผงนัวแล้ว นี่ครับผมเดี๋ยวรอหม้อฟุตครับผมมันเนี่ยเราค่อยเอาหมูใส่แล้วก็เอาผักใส่เรียบร้อยเลยนะครับผมเนี่ยเรียมหมูกับต้นหอมซอยนะครับผมนี่พี่น้อง FC ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเรารอหม้อฟุตจากน้อยแล้วก็รอผักยบจากน้อยครับผม รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับผมอ่อมหมูใส่ผักกาดขาวแซ่บๆหลังเลิกงานครับ ได้การแล้วครับผมใส่หมูลงไปเลย นี่ครับผม ใส่หมูลงไป แกงหมูในดงผักกาดขาว <laughs> มาตรงลงจากไหน นี่ครับผม จะรอหมูสุกจากไหนครับ น้ำหลายโพดที่นี่ใส่น้ำหลายโพดผมก็เลย ตักน้ำออกก่อนครับผม เป็นตรงโล่งก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ซีดออมทางสูตรสกลนครนะครับผม สูตรสกลนครเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่ข้าวคั่วไปพร้อมนะครับผมให้มันหอม นี่ครับผม มื้อนี้เฮ็ดออมสูตรสกลนครครับมื้อนี้ <laughs> ใส่ข้าวคั่วไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมได้การแล้วผมสิปิดแก๊สเลยนะบัดนะหมูสุกกันละนะครับผมนี่ หอมซอยเราลงไปครับ โอ้ยว่ะ คักพี่น้อง FC เอ้ย หอมข้าวคั่วขนาดเลยครับ เป็นไงบ้างนะใส่นี่เข้าไปแล้ว โอ้ย มาใกล้ๆครับผม อู้หนัวครับพี่น้อง FC เลย มึงครับผมพูดหน่อยอู้ว่า จังซี่แหละครับผมเฮ็ดกินเองอะ มันเป็นจังซี่ตัวนี้อู้ยแบบว่าแม่นแกงไก่ใส่บักตุนเนาะ นี่ครับผมเรียบร้อยครับบัดนะไปกินข้าวง่ายโอ้กินข้าวแลงนำกันครับผม อ่อมหมูใส่ผักกาดขาวครับ แซ่บๆเลยหลังเลิกงานนี่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
มาครับผมพี่น้อง FC ครับ กินข้าวแลงนำกันครับผมหลังเลิกงานมานะครับ อาหารถ้วยเดียวเลยมันต้นปูนเลยครับผม <laughs> อ่อมหมูใส่ผักกาดขาวครับผมเนี่ย ง่ายๆเลยมัน อู้นัวดีครับ ไปเอาแก้วบองกันครับ โอ้แก้วกับแห้งนะไม่ได้เอาฝาปิดอันนี้นะ เอาน้ำใส่ ครับผมเอาน้ำแกงใส่ โอ้นัวดีดีครับผม จะคุ้มแล้ว มันก็ สองทุ่ม 50ให้เรากิน50 นาที เลิกงานมา สองทุ่มครับผม มาครับผมพี่น้อง FC ครับ ตอนที่สดซุเบิ้งครับผมแซ่บๆนำกันเลยมั้งนะ นัวดี มีแฮงยาวๆเลยกินตั้งแต่ครับผมนะเลิกงานใหม่ไหมอ่ะ ครับผม แซ่บ ผักสด <laughs> อุ้ยมังตั้ง จงไว้ตอนนึงทอประมาณ2 นิ้วนี่แหละ เอาไว้ถ้าลาบกินนะครับผมอยากกินลาบหมูอยู่ แจ่วบองครับ สุดนะครับผมควันหุยๆเลย มันก็ครับผมต้องเสียง ต้องสูตรนี้ พี่น้อง FC เบิ่งนำกัน อุ้ยบ่ะ หัวดีดีครับ ครับ ผมมักเลยนะอ่อมไส้หมูนะผักกาดขาวนะ มันหวานหรือผมว่า มันแซ่บ โมดิฟายแก้วกันครับผม แก้วแห้งแล้วนะใส่ถ้วยไว้ อันนี้บ่ได้อันเอาฝาปิดนะ <laughs> เอาน้ำต้มน้ำแกงใส่จังซี่แหละครับผม แก้วบองตำไว้ใหญ่ก็ปลูกนึงอยู่ ได้เดือนนึงก็ได้แก้วบองผมนะ <laughs> ได้เป็นครึ่งปีว่าตำแต่ละรอบนะครับผมนะ มาผมน้อง FC กินข้าวนำกัน ใส่มันก็สิคักเนาะผมเนาะบักม่วงเนาะอู้พูดเนาะ แก้วบองกินที่น่ะแซ่บ เราแค่กินเองอ่ะมัน ถึกปากเราเสร็จละ ว่ะ จวดจาดดีขนาดว่าครับผม เนี่ยแจ่วบองมันต้องกินอย่างนี้ <laughs> ส่วนผักสะระแหน่งามงามเฮ็ดหยังกินบ่เนาะ ลาบหมูบ่หรือมื้ออื่นเนี่ยบ่ สะระแหน่งามผักงามแน่ครับผม ครับผมนัวดีดี มื้อนี้เฮ็ดอ่อมแบบสูตรสกลนครมันน่ะใส่ข้าวคั่วพร้อมนะครับผม ว่ะ ครับครับผม อันนี้ก็เอาไปกินมื้ออื่นเช้า เพราะว่ายามมื้อสวยนี่ผมฮ้อนผมเวฟไอ้ไส้กรอกไปกินเนาะ เวฟไส้กรอกแล้วก็ตัดมุนๆแล้วก็เอายำใส่กับข้าว แล้วก็เปิดกระปุกนั่งกินอยู่หม้องเฮ็ดงานเลยสบายดียามมื้อเช้านะครับผม สุด ว่ะ มาเลยครับผมที่ว่าเบิร์นนี่ <laughs> แซ่บ ให้กินเองมันเป็นสิแล้วครับผมมันถึกปากหอดีต่อ สุด เอาสำหรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้กะสิประมาณนี้แหละเนาะครับผมก็เป็นคลิปสั้นแน่ยาวแน่นะครับผมค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง FC เบื้องหลังเรื่องงานนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2เดือน6 2025นะครับผมพี่น้อง FC ครับเฮ็ดงานมื้อแรกของเดือนนะครับผมกับมาน OT อยู่ แล้วเราลุ้นกันว่ามื้ออื่นมื้อหือมื้อตือมื้อตึงสิหมานโอบ่นะครับผมเดือนนี้สิเป็นจังใดแน่นะครับผมสิได้ OT อยู่ที่เท่าใดนะผมสิ ถ่ายคลิปอัปเดตสู่พี่น้อง FC เบิ่งนะครับผมว่าสิเป็นการใช้ชีวิตของผมแน่ผักหน้าบ้านผมแน่อีหยังต่างๆแน่นะครับผมหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเดี๋ยวสิมาเฮ็ดเป็นคลิปเว้าสู่ฟังนะครับผมวันหยุดบางอย่างนี่เสาร์อาทิตย์บางอย่างนี่กะบ่ได้ไปไสเลยครับผมพี่น้อง FC ครับออกกะมาผมนอนตื่นขึ้นเก็บ3 ทุ่มเนาะ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ลมคักลมแน่ว่าสิไปหาหน่อไม้อยู่ก็บ่ได้ไปนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับผมพี่น้อง FC ครับก็เลยว่าเดี๋ยวตั้งท่าไหมวัน หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็นะครับผมค่อยจะ ไปหาถ่ายคลิปทางนอกให้พี่น้อง FC เบิ่ง อาทิตย์นี้เฮ็ดงานฮอดวันเสาร์เลยครับผมพี่น้องครับเสาร์จะถึงนี่เป็นเสาร์สี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นเสาร์ทำงานนะครับผมบ่เป็นเสาร์ OT เดี๋ยววันอาทิตย์วันใดพุธละนะครับผม แล้วค่อยไปหาเนาะอยู่เรากินนำกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ผู้ใดมีความคิดเห็นอย่างใดกะลองคอมเมนต์ว่ามาเบิ่งนะครับผมพี่น้อง FC ครับเกี่ยวกับเมนูนี้นะครับผม อ่อมหมูใส่ผักกาดขาวนะครับผมพี่น้องกะสิประมาณนี้นะครับผมยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมนำแน่นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันทักทายกันได้ครับผมไปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ